วันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดใหญ่รถหรูรถ วี ไอ พี ต้องคันนี้เลยค่ะกับ Toyota Alphard สองจุดห้า Hybrid รถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นรถครอบครัวในฝันของใครหลายๆคนเลยให้ความพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือว่าภายในและที่สำคัญเจ้าคันนี้มาพร้อมกับระบบไฮบริดมาพร้อมกับความประหยัดอีกด้วยนั่นเองต้องบอกว่าดีไซน์โฉมด้านหน้าให้ความทันสมัยและความภูมิฐานมากๆเลยค่ะนี่แค่ภายนอกนะคะเดี๋ยวเก็บพาทุกคนเนี่ยไปชมกับออปชั่นแล้วก็ความหรูหราด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ด้านในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในสภาพคือแบบ การดีไซน์การตกแต่งให้ความพรีเมียมมากๆนะคะจะเป็นโทนสีดำแล้วก็ตัดกับโทนสีเบจได้แบบลงตัวมากๆ มีการตกแต่งเป็นลายไม้สีน้ำตาลด้วย เบาะที่ได้เป็นเบาะทรงใหญ่นั่งสบายมากๆค่ะ ถ้าโซนด้านหน้าก็คือได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ฝั่งทางด้านคนขับนะคะนี่เมมได้ด้วยนะ จดจำตำแหน่งการนั่งได้ถึงสามตำแหน่งด้วยกันค่ะ พวงมาลัยจะเป็นรูปแบบสี่ก้านนะคะ เป็นตัว multifunction นะ ปรับ volume ปรับโหมดได้มี cruise control ค่ะ ซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องเล่นมีเดียหน้าจอ touch screen นะคะ ตัวแอร์โซนด้านหน้าก็จะเป็นแบบ dual zone มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe นะคะทำให้อากาศภายในรถของคุณบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้นนะคะ เกียร์ออโต้นะคะมีช่องวางของข้างในบุกกำมะหยี่นะ ให้สัมผัสนุ่มมือเลยทีเดียวค่ะ มีเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะคะ อี วี Mode มีในเรื่องของการทรงตัว แล้วก็ Eco Mode ค่ะ แล้วก็ตัวเป่าลมนะคะของเบาะคู่หน้าสามารถที่จะเป่าในเรื่องของลมเย็นแล้วก็ลมร้อนได้นะคะ ตามอุณหภูมิณตอนนั้นตามการใช้งานได้เลยนะคะ นี่สามารถปรับโหมดตรงนี้ได้ที่วางแก้วค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของสามารถเปิดได้สองฝั่งแบบนี้ จะเปิดฝั่งด้านนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว wireless charger ด้วย แล้วก็จะเปิดขึ้นฝั่งนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้งสองฝั่งนั่นเองค่ะ ด้านบนเขาก็จะมีกับตัว moonroof มาให้ด้วย สามารถสั่งงานเปิดได้ทั้งโซนด้านหน้า อันนี้ก็เปิดประตูได้ สั่งงานจากตรงนี้ได้เลยนะ นี่นะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ นี่ข้างหน้าเขาก็จะเป็นประมาณนี้ ใช้ระบบอัตโนมือเนาะตัวนี้นะคะ อันนี้คือโซนด้านหน้าค่ะทุกคนคะ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็มานั่งอยู่โซนด้านหลังเรียบร้อยแล้ว เป็นโซนห้องผู้โดยสารทุกคนคะจะบอกว่านั่งสบายมากๆ ยิ่งตัวเบาะนี่คือชอบเลยนะ เป็นเบาะทรงใหญ่ที่แบบว่ารองรับสรีระของผู้โดยสารผู้นั่งได้สบายๆเลยนะคะ เบาะเป็นแบบกัปตันซีท วี ไอ พี สุดๆเลย หัวเบาะจะเป็นหัวมิกกี้เมาส์ก็ช่วยในเรื่องของการล็อกศีรษะบางทีนั่งรถไกลๆง่วงนะคะ จะได้ไม่ต้องคอพับคออ่อนนะทุกคน แล้วก็การตกแต่งเขาเนี่ยเหมือนประหนึ่งนั่งบนเครื่องบิน วี ไอ พี ค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นที่วางแก้วได้นะคะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเลยคู่นี้นะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้ามีที่รองน่องแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวปรับในเรื่องของตัวเป่าลมนะคะของตัวเบาะคู่นี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ มีตัวนวดหลังไฟฟ้าให้สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังค่ะก็จะเป็นที่นั่งเบาะสภาพสวยงามไม่แพ้กันเลยปรับเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ ตามการใช้งาน หรือกรณีที่ว่าถ้าไม่มีคนนั่งเก็บขึ้นแยกซ้ายขวาได้นะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ในการวางของวางสัมภาระต่างๆ ได้ค่ะ ด้านบนนะคะ อย่างที่บอกก็จะมีตัว moonroof นะ สั่งงานเปิดปิดจากโซนด้านหลังได้แบบนี้ด้วย นี่มีแอร์โซนด้านหลังให้พร้อมเลยค่ะ ปรับอุณหภูมิแบบแยกส่วนได้นะคะ มาพร้อมกับระบบฟอกอากาศ nanoe นะคะ แล้วก็ในเรื่องของระบบไฟ นี่ปรับเปลี่ยนสีเห็นไหม ตัวนี้สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นไฟสร้างบรรยากาศหรือว่าตัว Ambient Light ตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียว ระดับโทนสีได้สีเหลือง สีส้ม สีแดง ชมพู อะไรแบบนี้ สีม่วงปรับได้เลย แต่ตอนนี้คือฟินมากเลยอะเพราะว่าเรากดที่ด้านหลังตัวนวดด้านหลังอะค่ะ ตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่ เวลานั่งไกลๆก็คือใครกังวลในเรื่องของการปวดลงปวดหลังตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ค่ะก็จะมีกับตัวทีวีเพดานมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ มีแอร์แยกซ้ายขวาแถวที่สองแถวที่สามได้ความเย็นทั่วถึงอย่างแน่นอน ขยับมาด้านล่างมีอะไรบ้างเป็นช่องเก็บของต่างๆ นั่นเองค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ เจ้าคันนี้เปิดตัวมาราคาเกือบ สี่ ล้านเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ราคานี้จัดไฟแนนซ์ได้ แล้วก็นอกจากนี้เรามีบริการหลังการขายกับการรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดถึง สี่ ปีเลย ใครสนใจก็รีบโทรมาได้เลยนะคะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะ อยากให้คุณได้ลองมาเล่นออปชันนะคะ มาสัมผัสตัวรถจริงได้ แล้วก็มาลองขับดูได้เลย ที่โตออโต้คาร์ของเราเปิดให้บริการทุกวันนะคะ รับรองว่าถ้าคุณได้ลองมานั่งเนี่ยสบายมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนด้านหน้าแถวที่สองหรือว่าโซนด้านหลังนะคะ เหมาะกับการเป็นรถครอบครัวขนาดใหญ่ หรือว่าเป็นรถ วี ไอ พี กันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาชมได้เลยค่ะ เอาล่ะ คลิปนี้หมดหน้าที่แล้วเจอกันได้ใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ